สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ เพชรค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมเปี่ยมวิทยาคม วันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวตำบลท่าฉลอมกันนะคะ ตามกันมาได้เลยค่ะ เมื่อเดินขึ้นจากท่าเรือที่ท่าฉลอม เดินออกมาจะพบคุณลุงสามล้อที่เป็นเอกลักษณ์ของตำบลท่าฉลอมค่ะ เราให้คุณลุงนำเราเที่ยวกันดีกว่าค่ะ คุณลุงคะไปวัดแหลมสุวรรณารามค่ะ
ได้เลยครับขึ้นเลยครับ
คุณลุงสามล้อพาไปวัดแหลมสุวรรณาราม จะผ่านโรงเรียนเทศบาลวัดแหลมสุวรรณาราม ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสมุทรสาคร ที่วัดแหลมจะมีโบสถ์เก่าอายุหลายร้อยปี มีศิลปะจีนบริเวณช่อฟ้าเป็นรูปมังกรค่ะ
มุ่งหน้าไปสถานีรถไฟบ้านแหลมแม่กอง จะพบพระองค์ใหญ่ทางขวามือคือ สมเด็จพระปฐม พระพุทธสิขี จักรพรรดิมุนี สัมพุทธชยันตีศรีสาคร
เราไปนั่งรถไฟสายประวัติศาสตร์บ้านแหลมแม่กลองกันค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเคยประทับผ่านทางรถไฟสายนี้ เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพื่อทรงทำพิธีเปิดถนนถวายค่ะ
นั่งรถไฟไปลงสถานีวัดช่องลม เพื่อไปสักการะเจ้าแม่กวนอิม ในอุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิมกันค่ะ ในทุกๆวันอาทิตย์จะมีอาหารเจอร่อยๆไว้บริการกันค่ะ
เราเดินทางด้วยสามล้อคุณลุงไปต่อกันที่วัดช่องลม ระหว่างทางจะเห็นโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมเปี่ยมวิทยาคม สังกัดเทศบาลนครสมุทรสาครทางด้านขวามือค่ะ
เมื่อถึงวัดช่องลมขอเข้าไปสักการะหลวงปู่แก้วในวิหาร ซึ่งจะสังเกตเห็นนกแอ่นกินรังอยู่เป็นจำนวนมาก คุณลุงสามล้อพาพวกเราลัดเลาะไปริมเขื่อน บรรยากาศสองฝั่งน้ำจะเห็นวัดบางยะแพรกและวัดโกรกกราก บนถนนถวายจะผ่านศาลเจ้าหลายแห่ง และผ่านบ้านไม้สักทองศิลาสุวรรณ เมื่อถึงท่าเรือโกรกกราก แวะซื้อเกี๊ยวปลาท่าฉลอมกันนะคะ ซื้อเกี๊ยวปลาเป็นของฝากแล้ว คุณลุงมาส่งที่ท่าเรือท่าฉลอมค่ะ คุณลุงใจดีมากๆค่ะ ไม่คิดค่าบริการ เพื่อนๆคะ อย่าลืมมาเที่ยวตำบลท่าฉลอมของเรานะคะ สวัสดีค่ะ